โมโตะนั้นยังคงต้องใช้เวลาสักระยะนะคะก่อนที่จะกลับคืนสู่สภาพปกติ ช่วงนี้เป็นการเร่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ระบบการสัญจรไปมาภายในเมืองยังไม่ค่อยสะดวกนัก วันนี้เป็นวันที่สองที่รถรางเริ่มเปิดให้บริการ ขณะที่ศูนย์ให้ความช่วยเหลือกระจายไปยังตามจุดต่างๆของเมือง คุณณัฐากร มนวาทินอยู่ที่สำนักงานเขตแห่งหนึ่งเพื่อดูการขอรับความช่วยเหลือของประชาชนที่คุมาโมโตะค่ะ
ที่บริเวณหน้าสำนักงานเขตหลักของเมืองคุมาโมโตะ เจ้าหน้าที่การประปาระดับท้องถิ่นกำลังแจกจ่ายน้ำให้ประชาชนที่ยืนเข้าคิว
ろくリッター入ります。
บางคนนำขวดมาเอง
はい。
บางคนมาขอถุงบรรจุน้ำที่นี่ ประชาชนจำนวนหนึ่งที่เมืองคุมาโมโตะยังไม่มีน้ำประปาใช้นะคะ ก็จะต้องมาที่บริเวณจุดจ่ายน้ำของการประปา ซึ่งเจ้าหน้าที่เทศบาลจะนำรถซึ่งมีถังบรรจุน้ำแต่ละถังบรรจุได้ สองพัน ลิตร และนี่เป็นหนึ่งใน สามสิบเอ็ด จุดที่จอดอยู่ที่เมืองคุมาโมโตะค่ะ พอมาถึงแล้วก็จะมาขอถุงพลาสติกหน้าตาแบบนี้บรรจุน้ำได้ประมาณ หก ลิตร และก็นำให้เจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อที่จะบรรจุน้ำได้ ถุงหนึ่งจะใช้ได้หลายๆ ครั้งค่ะ อาจจะได้ถึง สิบ ครั้งค่ะ โดโซ น้ำบรรจุเข้าไปได้ประมาณ หก ลิตรค่ะ แต่ละวันเจ้าหน้าที่จะจอดรถอยู่ที่จุดนี้ เจ็ดโมงเช้าถึง สามทุ่ม อาริกาโตโกไซมัส หนักพอสมควรนะคะ บางคนต้องนำรถจักรยานมาเพื่อที่จะนำถุงแบบนี้กลับบ้าน ไม่ได้จำกัดจำนวนสำหรับแต่ละครอบครัวนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าสามารถที่จะบรรทุกน้ำกลับไปได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ เจ้าหน้าที่การประปาคนนี้เดินทางมาจากเมืองนางาซากิ เพื่อมาเสริมกำลังในระดับท้องถิ่น
あの袋に入れた水をですね、まあ、容器に移したりして、
มิยาสกิบอกว่าทุกวันนี้การประปาจ่ายน้ำได้แล้วถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
あの飲み物に使ったり、まあ、洗い物に使ったりします。
แต่ยังไม่เพียงพอ
あ、できます。
เพราะท่อจ่ายน้ำเสียหายหลายจุด
はい、あの飲料水なんで大丈夫です。はい。
คุมาโมโตะขึ้นชื่อเรื่องความเป็นเมืองแห่งโอเอซิส น้ำบาดาลจากธรรมชาติเลี้ยงดูคนทั้งเมืองกว่า เจ็ดแสน คนได้เพียงพอ
はい。
ในสถานการณ์ปกติ แต่ช่วงผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหว
ろくリッター入ります。はい。
น้ำประปาเข้าไม่ถึงหลายพื้นที่ แม่และลูกสาวคู่นี้ขี่จักรยานลงเนินเขามาพร้อมกับขวดเปล่า แต่ขากลับน้ำหนักจะมากขึ้นอีกหลายเท่า เพราะขวดทุกใบบรรจุน้ำไว้เต็ม
やっぱり水が出ないのとガスがまだ使えないことですね。
ผู้ประสบภัยผู้เป็นแม่บอกว่าขากลับต้องลากจักรยานขึ้นเนินเขา
はい。
คงจะต้องใช้เวลามากขึ้นกว่าสองเท่า แต่ช่วงนี้จะพยายามมารับน้ำทุกวัน ใกล้เคียงคือจุดจอดรถของทหารที่แปลงมาเป็นจุดจ่ายน้ำบริการประชาชนเช่นกัน ทั่วเมืองคุมาโมโตะมีจุดให้บริการน้ำ สามสิบเอ็ด แห่ง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบภัย ภายในสำนักงานเขตซึ่งปกติเป็นที่ให้บริการทำบัตรประชาชน และเรื่องกฎหมายในระดับท้องถิ่น ขณะนี้ได้กลายสภาพเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราว แต่เจ้าหน้าที่ยังทำงานตามปกติ ผู้ประสบภัยส่วนใหญ่ที่ค้างคืนที่นี่เป็นผู้สูงอายุที่อยู่บ้านคนเดียว และไม่กล้ากลับไปอยู่บ้านในช่วงกลางคืน ทาคามาสึโซโซวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีบอกว่าค้างที่นี่มาช่วง ห้า คืนแรก เมื่อคืนพยายามกลับไปซักเสื้อผ้าที่บ้าน แต่ก็ยังไม่กล้านอน
罰になるのよ。そこ向こうへ、公園の方へ避難する場合ね。
ทาคามาสึบอกว่านอนที่นี่ไม่ค่อยสบาย
上から落ちてくるから危険で、
มีอยู่คืนหนึ่งทุกคนต้องลุกจากที่นอนตอนตีสอง
出れないですね。
แล้วออกจากศูนย์ ข้ามถนนไปที่สวนสาธารณะฝั่งตรงกันข้าม ท่ามกลางอากาศหนาวเย็น เพื่อหลบแรงสะเทือนของ Aftershock คืนนี้เป็นคืนที่เจ็ดที่ผู้ประสบภัยจำนวนมากต้องอยู่ตามศูนย์พักพิงชั่วคราว ข้าวของเครื่องใช้ส่วนใหญ่มีเท่าที่จำเป็น หมอน ผ้ารองนอน ผ้าห่ม น้ำดื่ม และต้องเรียนรู้ที่จะเฉลี่ยพื้นที่กันในช่วงที่สถานการณ์ไม่ปกติ ซึ่งยังไม่แน่ใจว่าจะนานอีกกี่วัน เมื่อแรงสั่นสะเทือนจาก Aftershock ยังเกิดขึ้นต่อเนื่อง ณัฐฐาโกมลวาทินรายงานจากคุมาโมโตะ ประเทศญี่ปุ่น
ส่วนที่ประเทศไทย